สวัสดีครับผมสรพันธ์ นุเวออย รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ วันนี้จะพาทุกคนมาดูการใช้ชีวิตหลังเลิกเรียนของผมกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าแฝกหนองป่ายางนะครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักองค์ประกอบทางเคมีในชีวิตประจำวันกัน ตอนนี้เราจะไปให้อาหารปลาก่อน อันนี้จะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เราจะซื้ออาหารปลาหนึ่งถุงเราไปทดสอบเคมีกันเลย ทุกคนดูสิฮะ อันนี้เป็นสะพานใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างแทนอันเก่าเนาะ เพราะอันเก่ามันผุพังแล้ว น่าไปมากๆเลย อยากให้ทุกคนมานะฮะ นี่เข้าสูตรเคมีกันแล้ว stop ไปก่อน stop ไปก่อน องค์ประกอบทางเคมีของสารอาหารในอาหารปลาตัวอย่างเช่นไฟเตส สูตรเคมีของไฟเตสคือคาร์บอนหก ไฮโดรเจนสิบแปด ออกซิเจนยี่สิบสี่ และฟอสฟอรัสหก เป็นเอนไซม์หรือน้ำย่อยสามารถย่อยฟอสฟอรัสในพืชให้อยู่ในรูปที่ปลาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ การเสริมสร้างเอนไซม์ไฟเตสช่วยให้ปลาดึงฟอสฟอรัสจากพืชไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ แต่ข้อควรระวังคือ หากได้รับเข้าไปในปริมาณมากจะทำให้ปลาไม่สามารถดูดซึมแร่ธาตุบางชนิด เช่น ตะกั่ว เหล็ก สังกะสี แคลเซียม และฟอสฟอรัสได้ตามปกตินั่นเอง นี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะทุกคน เป็นเสียงปลาเต้นดองเดงดองแดงนั่นเอง นี่แหบฟังหนึ่งทุกคน นี่ เป็นไดล่า ไปช่วงต่อไป เราไปดูต้นตะขบฝรั่ง อ่า ภาษาเมียงของต้นตะขบนะทุกคน พบว่ามีสารสำคัญเช่น กรด ellagic acid นะฮะ สูตรทางเคมีของกรด ellagic acid คาร์บอนสิบสี่ ไฮโดรเจนหก ออกซิเจนแปด ในส่วนประโยชน์และสรรพคุณของต้นตะขบฝรั่ง เช่น เป็นยาแก้ท้องร่วง ใช้เป็นยาขับเสมหะ และช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แต่มีข้อควรระวังคือ ตะขบฝรั่งมีรสหวานมาก ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานควรบริโภคแต่น้อย เอาล่ะครับทุกคน สถานีต่อไปที่เราจะไปกันนะฮะ ผมจะพาไปที่ คาเฟ่ลิสตา อยู่บ้านนางแลในเชียงรายของเรานี่เองนะฮะ เป็นสไตล์ New Normal Open Air บรรยากาศคือดีมากเลยทุกคน ผมอยากให้ทุกคนมาอีกทีหนึ่งนะฮะ คาเฟ่นี้ ดูสิครับ บรรยากาศในการเข้าไปคาเฟ่แห่งนี้ เต็มไปด้วยเขียวขจีนะฮะของต้นไม้นะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางนะทุกคน เมนูที่ผมสั่งในวันนี้นะฮะ มีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือโกโก้เย็นครับ Dirty Coffee Coconut และก็ Dark Chocolate Cake อ่า ดูจากสีหน้าผมกินโกโก้แล้วอร่อยมากเลยทุกคน โดยโกโก้เย็นที่ผมกินนะฮะมาจากการสกัดเมล็ดที่คั่วเรียกโกโก้สกัด ในโกโก้มีองค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญเช่นสารประเภทอัลคาลอยด์ที่มีชื่อว่าทีโอโบรมีน โดยมีสูตรทางเคมีว่าคาร์บอนเจ็ดไฮโดรเจนแปดไนโตรเจนสี่และออกซิเจนสอง ประโยชน์สรรพคุณก็คือช่วยเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรงลดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดช่วยคุมระดับความดันโลหิตกระตุ้น การไหลเวียนเลือดนะฮะและลดระดับคอเลสเตอรอลแต่มีข้อควรระวังนะฮะเนื่องจากโกโก้มีคาเฟอีนหากรับประทานในปริมาณมากจะทำให้เกิดอาการหงุดหงิดนอนไม่หลับ และหัวใจเต้นเร็วควรรับประทานปริมาณปกติจะไม่เป็นอันตรายดีที่สุดนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้นะฮะจะเป็นแป้งขนมเค้กดาร์กช็อกโกแลตเค้กนั่นเองมีองค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญเช่นอะไมโลสเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่ประกอบด้วยโมโนเมอร์ของกลูโคสที่มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะแอลฟาหนึ่ง สี่ glycosidic bond สูตรทางเคมีคือคาร์บอนหกไฮโดรเจนสิบออกซิเจนห้าทั้งหมดวงเล็บ N ประโยชน์ใช้เป็นส่วนประกอบในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆแต่มีข้อควรระวังคือเมื่อรับประทานในปริมาณที่มากจะทำให้อ้วนนั่นเองอ่า นะครับอันนี้ก็เป็นประเภทแป้งเนาะที่ผมถือเมื่อกี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมขอบคุณครับ